เออจริงๆด้วย ยาวมาก
มันทะลุไปเลยเด้
เออรู้ไปจ้ะ
เนี่ยมันพาแยกไป มันยาวไง ปกติรถมันจะเลี้ยวมานี่มันบ่นี่มัน
อืม
อืม
ทะลุไปเลยเพราะว่ามันกัดบ่ได้
ยาวอีหลีมันเอามาจากลาวมัน
มันจะเอาไปลาว
เอ้าจะเอาไปลาวเหรอ
แม่
อืม
มันขนมาแต่ไส
น่าจะแหลมฉบังแล้วเอามาขึ้นอยู่แหลมฉบังจำมา
โอ้ยาวมากนะ
อ่าเงาเลย เขาเห็นเหมือน
รถสองคัน
มันหน่อยๆ
อืม
อืมแล้วก็มีอันนี้อีกต่างหาก
เยอะเลย
หืม เอารถดับเพลิงเหรอคะ
มาดูสิเนี่ย
นี่คนดูแลยาวมากอะเครื่องบินหรือเปล่า
มาดูนี่ ยาวมากเลย
ปีกเครื่องบินดู
อ่ะเหมือนเรือเลยเห็นไหม เห็นไหมยัง นั่นไง
เหมือนเครื่องบินเลยอ่ะ
เออเป็นปีกเครื่องบินแล้วจ้ะ
เครื่องบินเลย
เครื่องบินเหรอใช่ไหมมันใช่มันเป็นปีกเครื่องบินไหม
มันประกบต่อคาดมือนั้นพวกข่อยไปแทรกอยู่ในขบวนมันเลย
อืม
มันไปจอดอยู่ตรง ด่านสั่งของอัน เลยเลทมา
อืมมีหลายคันด้วย
สาม
อ่า เหมือนเอามากก็คือเหมือนปิดทางที่เดียวเลยบ่ให้มันถูก
ทุกคืนแทบจะทุกคืน
ชูขึ้นเหรออืม
แม่ส่วนใหญ่เลยเห็นตลอดเวลา
อันนี้ก็มาจากกรุงเทพทางเดียวอีกเหรอ
แม่มันมาทางนี้เพราะว่ามันมาทางนี้บ่ได้ไงมันทางนี้มันซอกแซกซอกแซกหลาย
เออแม่นอยู่
มันจำเป็นต้องมาทางสองสี่คน
เนี่ย
ตรง ไอ้แยกโรงพยาบาลเดชนะมันได้เอาถนนมันได้เอาดินน่ะไปถมเพื่อให้มันรถมันเลี้ยวเข้าได้
เหรอ สร้างถนนเพิ่มเพื่อกัน
แม่น แม่น แต่ว่าพวกกรมทางหลวงมันก็ได้เงินไงมันก็เลยเฮ็ด
อืม
มันเป็นเหมือนสิ่งได้เงินถูกกฎหมายอะ ระยะเวลาการขนมันก็2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เอามาพักไว้อยู่เดชซุมื้อซุมื้อ
อืม
อืมวิ่งแล้วนั่นวิ่งแล้วนั่น
แม่นเอามาปิดบัดนี้ อีกทีมหนึ่งก็พู้นแหล้วไปลัดอยู่แยกหน้าพู้น
อืม
แต่ว่าต้นมันน่ะเหมือนมันขนมาทางปกติได้
อ๋อที่เขาทำนี่ทำเพื่อสิ่งนี้ปะเนี่ย
แม่นค่ะ
อ๋อ
ทำอะไร
<laughs> เนี่ยที่
แต่ก่อนน่ะหนูบ่เคยสังเกตด้วยซ้ำว่ามันเป็น
เคลื่อนย้ายชั่วคราวไง
อันแบบอันเหล็ก
อ๋อหมายถึงยกอันนี้ออกเออก็เลยตัดไปได้
เออแม่น
โอเคแค่นี้ก็พอ
มันไม่หรอก หนูยังไม่ง่วงนอนหรอก แล้วจะนอนตอนไหนอ่ะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมคะ ไม่ไปเหรอทำไมอะ โรงเรียนยังไม่เปิดนะคะ โรงเรียนเนี่ย เหรอ
ก็นี่ไง
ว่าตกอีหลี
อีหลี อยู่ของเส้นตันแถบสีม่วงว่าเห็นถนน
เออ หนูจะมาดูขนม
นั่งนั่งเออนั่งลง นั่งลง จ๋า จ๋าลูก
ใช่ทางไปโรงเรียนหนูไหมนี่ ใช่เหรอไม่ใช่ จะไปส่งโรงเรียนหรือเปล่า
แห้งอีหลีอะบ่มีฝนเลยนี่
ก็เขาสิว่าเขาตัวแล้วเนาะ จะถึงบ้านป๊อปปี้แล้วนะ
เจ๊ตุ้ยได้กี่เหรียญแล้วพอรับเถอะ
35 เหรียญ
มีคิดเป็นเงินจักบาทอ่ะ
ก็คูณ35แล้ว ประมาณ 1,000
35เหรียญคูณ
ประมาณ 1,100
อ๋อหมายเอาไปคูณดอลลาร์เหรอ
มันต้องใช่มันต้องได้100
แต่ก็ไม่กด
เหรียญอย่างเดียวถอนได้
จะถอนได้
อืม
แกผ่านหมดแทบทุกอย่างแล้วนะ
แล้วลองคิดตลอดเนี่ยเปิดโทรศัพท์บางเนี่ยลองคิดมาเป็นทุกนาที
สูงมาถึงตอนนี้ได้อดทนมาถึงตอนนี้ได้
หนึ่งก็เลยทีละเดือนสองเดือน
ซึ่งคลิปก็ไม่มีเนื้อหาอะไรเลยแค่พูดใส่พูดลงไป นั่งพูด
ได้ไหม ได้ไหมล่ะ ได้ไหม ได้ จะได้ตรงไหนดี ได้ตรงขานี้ไหม
แต่ตรงไหนมัน จะตรงนี้ ไม่ตกใจเลย ลองแต่ดูสิ ได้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 
ควรเปลี่ยนชื่อไลน์เป็น นัจจิลาพยากรณ์ให้พรหมยานเพราะว่าเวลาไล่เขาไม่ได้กลุ่มทุกคนสิได้รู้ว่าอ้าวดูดวง
ดูดวงเป็น
ดูดวงเป็น
คักมึงเป็นแหนมแล้วยัง AIA
เออเนี่ยมันยังใส่ซื้อไล่มาเอง
แม่ แต่ก็ทำเป็นทักคนนั้นทักคนนี้บ่เคยบอกยังในกลุ่มก็ไม่เบา
เออ สวัสดีวันจันทร์ตลอด
ไปตั้ง TikTok ก่อนว่าไปตั้งเพจก่อน
เออ
แม่ฝนอยากเป็นลูกหมอไหม อยากเป็นลูกคุณหมอไหม
เออ
ไม่อยากเป็นลูกคุณหมอเหรอ
เดี๋ยวมื้ออื่นเขาจะเบิ่งให้แม่เจ้าเด้อตั้งคำถามมาเลยบอกว่าตั้งจิตนะ
เออตั้งจิต
เบิ่งออนไลน์กันได้
แม่มันเหมือนกัน
ต้องหาลูกของว่าเบิ่งซุมื้อสิบ่ได้บ่ลืม
มันใจสิบ่ลืม พี่เบิร์ดนี่แหละ มันให้พี่เบิร์ดกูเมื่อกูเมื่อ
คนแรก
มันดูมือหนักไหม มือหนักนะ มือช่าง มือช่างบอกแบบดีกว่า นี่ ร้านนี้ก็ยังบ่ทันได้ปิด ข้อยก็คิดว่ามันสิปิดตกแรงจนว่าทุกอย่างปิดเบิด
เนี่ยตรงไหม
โยกนี่แบบแห้งอ่ะ
นี่ไหม
ฮะ
เซเว่น
บ่ค่ะไปเลย
เออบอกว่า
บอกให้จำทอดหมูไว้แล้ว
ไปกินทอดหมู
แม่ฝนอยากกินหมูทอดไหม
อ่าลงได้ไหม
กินไหมล่ะลูกตั้มทอดหมูอร่อยนะ กินไหม เอ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวบอกลุงตั้มมาทอดหมูมาให้ดีกว่า <laughs> เอาไหมล่ะ อะไรนะ เออนั่นแหละเอาไหม บอกลุงตั้มนะ เดี๋ยวป๊อปปี้โทรบอกลุงตั้มนะ
โอ้เดี๋ยวต้องตามมากับมุดคือเก่า
ให้ป๊อปปี้โทรบอกลุงตั้มว่าเอาหมูทอดมาให้แม่ฝนกินหน่อยแม่ฝนหิวข้าวนี่ เหงืดหลาย
เหงือดไหลอีหลี้
โอ อิหยัง
ว่ามันอยู่คนละจังหวัด
บางทีแถวนี้ก็ตกหนักนะตกหนักแต่ทางอื่นไม่ตก พอวนนี่ตก
ไม่มีวี่แววเลย
อ้าวทำอะไร หมูปิ้งหมูทอด
จริงเหรอ
บอกลุงตั้มสิโทรคอวิดีโอคอลสิ
เออบอกลุงตั้มนะหนูบอกเองนะ โอเคไหม
เขาก็สิว่าเนาะคนเดินก็ใส่สูงว่าไปกินข้าว
นั่นล่ะ สิว่าข่อยอยู่นี่ล่ะ ตกอยู่ไหนเขาก็ว่าซูดให้เขาพอพี่เขาถาม
ผัดไทย
เออ
เออ
เดี๋ยววันนี้นายเปียงจอดว่าท่านละติเอาอยู่บ่
เออว่าสั้นแล้วค่ะบ่เป็นหยังน้อง
เซเว่นในมอ เออเต็มเลย
ดูเหมือนว่ามีหยังเกิดขึ้นเนาะแถวนี้
เออ สิว่ามาทางไกลเขาก็บ่กล้ากินกิน